นักท่องเที่ยวแห่เที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดชะอำกันอย่างคึกคักค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ชายหาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนยอดฮิตริมทะเลของจังหวัดเพชรบุรี ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินับพันคน ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมาพักผ่อนเล่นน้ำดับคลายร้อนจำนวนมาก พร้อมกับมานั่งรับประทานอาหารริมชายหาด ทำให้ในช่วงวันหยุดบรรยากาศบริเวณชายหาดชะอำ และดูมีสีสัน โดยส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวและหมู่คณะ ตลอดแนวชายหาดชะอำจึงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เสียงนายประสานบุญศรีผู้ประกอบการเตียงผ้าใบกล่าวว่า บรรยากาศการท่องเที่ยววันนี้คึกคักมากกว่าเมื่อวานที่ผ่านมา พบมีนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวมานั่งเล่นน้ำพักผ่อนทานอาหารริมทะเลกันเป็นจำนวนมาก ทางตนได้ตั้งเตียงผ้าใบโดยเว้นระยะห่าง เพื่อลดความแออัด จัดเจลล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิให้แก่นักท่องเที่ยวก่อนเข้าใช้บริการหลังนักท่องเที่ยวใช้บริการ ตนก็จะทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่บริเวณเตียงผ้าใบ ก่อนให้นักท่องเที่ยวที่เข้าใช้บริการต่อ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนมากพบนักท่องเที่ยวเวลานั่งทานอาหารจะไม่สวมใส่แมส ซึ่งถามว่าวิตกไหม ตรงส่วนนี้ตนเองก็วิตก แต่ก็แก้ไขด้วยการแจกหน้ากากให้แก่นักท่องเที่ยว และให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้
วันนี้นะครับก็มองดูครึกครื้นหน่อยครับนะครับเฉพาะวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ ก็จะครึกครื้นหน่อยครับคัดกรองเหมือนนั่งห่างครับนั่งห่างนั่งห่างจาก อ่ากลางเตียงจากเป็นช่องเป็นช่องเป็นวรรค อ่าห่างเป็นช่องเป็นวรรคไม่ให้มันแน่นเกินไป
เว้น
ครับตามมาตรการทางเทศบาลบอกว่าให้กลางให้ห่างจาก นั่งกันอย่าให้เกาะกลุ่มกันมากครับการรักษาความปลอดภัยจากการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับก็จะมีวัดอุณหภูมิว่าเท่าไหร่แล้วก็จะมีเจลล้างมือตลอดแล้วก็ จะมี อย่างร้านลุงช้างจะมียาฆ่าเชื้อนะครับยาฆ่าเชื้อฉีด ตลอดเลยครับผมฉีดตลอดถึงเช้าเย็นเช้าเย็นจะฉีดยาฆ่าเชื้อตลอดนะครับ
ด้านนายทวีศักดิ์มโนเพนผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการโรงแรมรายารีสอร์ทชะอำกล่าวว่า ทางผู้ประกอบการโรงแรมได้จัดเตียงผ้าใบเว้นระยะห่าง สอง เมตร มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ เพื่อคอยให้บริการกับลูกค้า พนักงานมีการตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกรายที่เข้าใช้บริการ ถ้าพบลูกค้าที่มีอุณหภูมิสูงเกินที่กำหนดก็จะไม่ให้เข้าใช้บริการ พร้อมทั้งมีความกังวลใจว่า ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไม่ค่อยสวมใส่หน้ากากอนามัย เวลานั่งรับประทานอาหารกลัวว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ทางพนักงานโรงแรมจะแจ้งให้ลูกค้าใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนเข้าใช้บริการ
ผมอันดับแรกก็เว้นระยะห่างนะครับ เราจะไม่ให้ลูกค้านั่งใกล้กันนะครับ เว้นระยะห่างอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลลูกค้านะครับ ลูกค้ามาแล้วก็จะให้ตัวนี้นะครับ ในการล้างมือเพื่อทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ อ่ามีการวัดอุณหภูมินะครับ ลูกค้าที่เข้ามาเราวัดอุณหภูมิทุกคนนะครับ ถ้าเผื่อมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเกินที่กำหนด หรือว่ามีไข้เราก็ไม่ให้เข้ามานั่งนะครับ ครับผม